ที่นี่รายได้ถ้าทำนอกฤดู รายได้อ่ะเอาอย่างนี้ก่อนน้ำฝนน้ำฝนหนึ่งไร่นะตัดหน่อขายที่เนี่ยเราเริ่มตัดตั้งแต่มีนาเนาะต้นต้น
ถ้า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 น้ำฝนอย่างเดียวจะตัดได้พฤษภา
อ่าปีหนึ่ง เหรอ
ครับ
พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา
อ่า
ตุลานี้ก็เริ่มหมดแล้วมั้ง
ตุลาเริ่มหมดแล้วครับ
ก็แสดงประมาณห้าหกเดือน
อ่าครับ
โดยประมาณรายได้ต่อต่อไร่นี่โดยประมาณ
ประมาณไร่ละสองหมื่นบาทได้อยู่ครับ
สองหมื่นบาทนะเฉพาะค่าหน่อนะ
ครับ
ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้เรามาตามดูไผ่เขาเรียกในใจของลุงเลยอยากมาดูมากๆว่าสวนคุณทิเขามีตัวเด็ดอยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าไผ่เลี้ยงหวานดกพิเศษอันนี้อ่าให้เจอคุณทิก่อนนะครับเพื่อใครไม่ได้ดูคลิปอื่นๆนะครับนี่คุณทินะหน้าตาตัวตัวจริงแฉงจริงนะครับ
ครับครับ
อันนี้เป็นไผ่ที่เราเรียกว่าดกพิเศษเพราะอะไรเดี๋ยวช่วยจารณายหน่อยพันธุ์นี้มันเป็นยังไงมันดียังไงเอาลองเล่าให้ฟังหน่อยนี่ปลูกมากี่ปีแล้วครับ
มัน ให้ อันนี้สองปีครับ
ฮะ
สองปี
ทำไมมันดกเนี่ย
เนี่ยเนี่ยไผ่เลี้ยงเนี่ยสองปีเนี่ย
อันนั้นก็ไผ่เลี้ยงเหมือนกันแต่คนละตัวกัน
อ่าคนละตัว
อันนี้มันดียังไงมันมาจากอะไรเมล็ดหรืออะไร
มา มาจากเง่า
อ๋อมาจากเง่าแต่ว่าเง่านี่มาจากเมล็ดใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
อันนี้ข้อดีคือมาจากเมล็ดแล้วไม่ต้องกังวลแล้ว
โตไว
ความ โตไวลำโตไหม
ตำเนี่ยนะครับ
โอ้โห
ถ้าดินดีกว่านี้ก็จะใหญ่กว่านี้
เลยแล้วหนอดกไหม
มีมี โดกครับ
หนอดกแล้วก็ลำโตหนอหนอใหญ่ไหมครับ
ใหญ่ใหญ่
อ๋อหนอดกหนอใหญ่แล้วก็ลำโตที่บางคนเขาบอกโอ้ยไผ่เลี้ยงถ้าเกิดเราไปปลูกแล้วมันจะแจ้แจ้โค้งๆนี่ไม่เห็นอย่างนี้มันไม่จริงนี่นะ คือมันก็ใหญ่อะนะ
กอแม่ที่ขุดมาใหญ่กว่านี้อีกครับ
เลอ
ครับ
กอแม่อายุเท่าไหร่ สี่ปีถึงไหม
เอ ถึงถึงครับ
ที่ที่นี่ที่นี่นะ ถึงสี่ปีนะ อ๋อ นี่คือไผ่เลี้ยงหวานดกพิเศษคำว่าดกพิเศษคือหน่อมันต้องดกสิ
อ่าใช่ครับ
เลอพิสูจน์แล้วระหว่างไผ่เลี้ยงธรรมดาที่ที่ปลูกอยู่เลี้ยงหวานนะนะกับตัวนี้อะไรที่มีความแตกต่างอะไรจะว่าอะไรดีกว่าต้องถามที่แล้วล่ะ ตัวนี้มีข้อดีอะไร
พอดีคือมันไม่ออกดอกง่าย มันไม่ตายขุยง่าย
เพราะว่ามันมาจากเมล็ดแล้ว
พอมาจากเมล็ดแล้ว
ไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องกังวลนะครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นเทียบกับไผ่เลี้ยงหวานทั่วไปตอนนี้เนี่ยถ้าใครจะซื้อก็ต้องเช็คหน่อยเพราะมันออกดอกที่สวนของที่เองมีออกดอกไหม
มีออกดอกเยอะเลยแล้วโละไปแล้วครับ
โละไปแล้วนะถึงที่มีทุกวันนี้คือเป็นรุ่นใหม่แล้วใช่ไหม
อ่าครับ
อันนี้เป็นมาจากเมล็ดแล้วหรือว่ายัง
จากยังยังครับไม่ใช่
แต่มันก็มีสิทธิ์จะออกขยายตัวนี้เพราะว่าไม่ต้องกังวลแล้ว วิธีขยายคือทำยังไงนี่
ขุดเง่าครับ
อ๋อขุดเง่านี่สองปีเอง
สองปีครับ มีเง่ามันก็ยังอยู่
สองปีแล้วยางมันล่มด้วยเนี่ย
อ่า มีเง่ามันขุดมา
นี่นี่มาดูมาดูคุณมาถ่าย เออ
เง่ามาสองปีที่แล้วนี่
นี่นะครับโอเคเลยอยู่ที่นี่ถ้าเกิดเราขายนี่ขายยังไงครับราคา
ราคา
อ่าหรือยังไม่เคยขายเลย
ยังไม่เคยขายขยายของ
ตัวเองก่อน
ตัวเองก่อนครับ
อ่าถ้าใครสนใจตัวนี้นะเราจะไปดูตัวนี้เสร็จแล้วนี่เลี้ยงหวานดกพิเศษนะแล้วไปดูไผ่เลี้ยงหวานตัวอื่นด้วยไปขอดูหน่อยจะได้เทียบกันด้วย รุ่นเก่า
เนี่ยสองปีแปลงเนี้ย
เลอ
ปลูกพร้อมกัน
อ่านี่ก็เป็นเลี้ยงหวาน
ไอ้เลี้ยง สังเกตของไอ้ฟ้าหม่นผมก็มีแล้วมีอยู่สี่ห้ากอ
อ่าอ่า
ปลูกพร้อมกันกับไผ่เลี้ยงปลูกด้วยเง่าเหมือนกัน
อ่า
ไผ่เลี้ยงนี่โตไวกว่า
โตไวกว่าแน่นอนอันนี้คือเลี้ยงหวานนะครับที่เราเอาหน่อไปขายกัน
อืม อ่า
นะครับอันนี้อันนี้ยังไม่ได้ตัดหน่อหรือไงเนี่ยหรือตัดไปบ้างแล้ว
ตัดตัดไปแล้วครับ
อ่าที่กำลังตัดหน่ออยู่ตรงไหนแปลงไหนไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
แปลงนี่แหละครับ
อ๋อแปลงนี้อะไรนี่นี่หน่อนะ
อืม
แต่ตอนนี้มันก็เหมือนปลายได้ดูแล้วเนาะ
มัน อ่าไปแล้วดูเราจะไว้ลำแล้ว
เอาไว้ลามแล้วนะ ถ้าเราทำเป็นจริงจังๆที่นี่เขาปลูกระยะอะไรสามคูณสามไหม
สามคูณสามอ่าสามคูณสาม
สามคูณสามคือไร่ร้อยเจ็ดสิบแปดต้นนะครับสามคูณสามแล้วก็ตัดหน่อนี่เราเริ่มตัดหน่อตั้งแต่เมื่อไหร่ดูแลกันยังไงเนี่ย
อ่า ถ้ารดน้ำให้ออกนอกฤดูเดือนต้นเดือนมีนาก็มีหน่อให้เก็บแล้วครับ
ต้นเดือนมีนา
ครับ
เริ่มมีหน่อนะครับแล้วเขาจะแต่งลำกันเดือนไหน
เดือนพฤศจิกาถึง มกรา
ประมาณนั้นสองสามเดือน
ครับสองสามเดือน
ตัดลำออก
ครับตัดลำแก่ออก
อ่าตัดลำแก่แล้วที่นี่สไตล์ที่นี่เหลือไว้ประมาณกี่ลำเช่นสี่ห้าหกหรือจะไง
อ่า สี่ห้าหกลำครับที่จะเหลือไว้
อ่าประมาณนี้นะก็ไม่ค่อยต่างกันอะไรสี่ห้าหกลำที่เหลือไว้นะครับเสร็จแล้วก็บำรุงปุ๋ย
ครับ อ่า
ที่นี่ใช้ยังไงเวลากระตุ้นให้มันออกหน่อเช่นขี้ไก่ไหม
ใช้ปุ๋ยขี้ไก่ครับใส่ใส่ขี้ไก่ปีละครั้ง
อ่าใส่ยังไงสไตล์คือหนึ่งกระสอบ สามกอห้ากอ
หนึ่งกอนี่เป็นขี้ไก่อัดเม็ดใส่ประมาณสักสองกิโลครับ
อ๋อใส่ขี้ไก่อัดเม็ดเหรอ
อ่าครับไม่ได้
ไม่ใช่ใส่ขี้ไก่แกลบนะ
ไม่ได้ขี้ไก่แกบครับ
อ๋อที่ของที่นี่มีประมาณกี่กอโดยประมาณ
เอ มันก็
ถึงถึงสองพันไหมหรือเกิน หรือไม่ถึงอ่ะ
สามคูณสามมันตรงนี้มัน
ร้อยเจ็ดสิบแปดคุณมีกี่ไร่ล่ะ
ตรงนี้ที่ปลูกใหม่ตรงนี้หกไร่
ใกล้ๆพันพันนิดๆ
อ่าแล้วก็ข้ามไปฝั่งนั้น อันนั้นคือป่าเก่าป่าดั้งเดิมเลย
โอ้นั่นรกมากมั้ง
อ่าครับ
มีดอกเหลือไว้มั้ง
ไม่ไม่มี
ไอ้นี่นี่เออเออเออการรื้อที่นี่สไตล์ที่นี่ของสระแก้วเนี่ยปีกี่ปีรื้อแปลงทีหนึ่ง
โอ้ แปลงนั้นยี่สิบปีสามสิบปีก็ยังไม่รื้อเลย
โอ้โหเฮ้ยไม่เหมือนกันนะบางที่นี่เขารื้อเร็วนะ
อ่า ตอนที่ผมเห็นที่ลงลงก็ ห้าหกปีก็รื้อ
หกปีเขารื้อใช่ถูกต้องบางทีมันแล้วแต่สไตล์เนาะบางคนเขาไม่อยากจะมันออกน้อยอะไรเงี้ยนะ
อ่า แปลงแปลงแค่สามสิบปีน่าจะน่าจะถึงแล้ว
เออ
แต่มันก็จะห่าง
หน่อมันไม่ออกแล้วถ้าเกิดคุณ
ออกออกครับ
พูดง่ายๆถ้าคุณละเอียดกว่านี้นะบางคนเขาไม่อยากปล่อยแล้วเขารื้อเลยอ่ะ
อ่า
ก็แล้วแต่สไตล์ไงถ้าเกิดเราจะเอาเงินจริงๆนี่อ่ามาดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้นี่อายุประมาณกี่ปี
เกือบสามสิบปียี่สิบห้าปีไม่ขาด
ยี่สิบห้าปีนะครับโอ้นี่เก่ามากแล้วนะแต่ในนี้ออกดอกคาไม่ค่อยเจอเลยหรือมีเหมือนกัน
มีครับแต่ว่าตัด
ตัดทิ้งไป
ตัดทิ้งไป
อ่าโอเคเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะ ทำใหม่แล้วก็มั่นคงก็คือหามาจากเม็ดแล้วกันที่มันคัดแล้วด้วย นะอ่าให้ดูสไตล์นะครับที่นี่รายได้ถ้าทำนอกฤดู รายได้อ่ะเอาอย่างนี้ก่อนน้ำฝนน้ำฝนหนึ่งไร่นะตัดหน่อขายที่เนี่ยเราเริ่มตัดตั้งแต่มีนาเนาะต้นต้น
ถ้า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 น้ำฝนอย่างเดียวจะตัดได้พฤษภา
อ่าปีหนึ่ง เหรอ
ครับ
พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา
อ่า
ตุลานี้ก็เริ่มหมดแล้วมั้ง
ตุลาเริ่มหมดแล้วครับ
ก็แสดงประมาณห้าหกเดือน
อ่าครับ
โดยประมาณรายได้ต่อต่อไร่นี่โดยประมาณ
ประมาณไร่ละสองหมื่นบาทได้อยู่ครับ
สองหมื่นบาทนะเฉพาะค่าหน่อนะ
ครับ อ่ายังไม่หักครับใส่ปุ๋ยแค่ปีละครั้ง
อืมเรื่องตลาดไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าที่นี่ตลาดดีมากเนาะ
อ่าแม่ค้าเยอะครับที่นี่
อ๋อที่ส่งหนึ่งเจ้าสองเจ้า
ส่งสู่สองเจ้าครับตอนนี้
อ่าตอนนี้ล่าสุดที่ตัดออกไปกี่กี่วันที่แล้วครับที่ใส่
สองสามวันที่แล้วเนี่ยนะครับ
โลละที่นี่เจ็ด
โลละเจ็ดบาท
ตอนนี้ วันที่เรามาถ่ายคลิปคือวันที่แปด วันนี้ที่แปดไหม
เจ็ดครับ
วันนี้วันที่เจ็ด เจ็ดบาทเอง
อ่าเจ็ดบาท
เจ็ดบาทนะเป็นนอดิบเหรอ
เราก็ไม่ได้ไม่อ่าเป็นหน่อดิบ
ไม่ได้ปอกนะ
ครับ
อ๋อ
เราตัดอย่างเดียวฝนก็น้ำฝนก็น้ำเทวดาลดให้
ตอนนี้ช่วงนี้นี่มันปลายฤดูแล้วถึงห้าสิบโลร้อยโลไหมต่อวัน
อ่า ไม่ถึงยี่สิบสามสิบโลนี่แหละครับ
อ๋อมันน้อยแล้ว
เนี่ยแค่นี้เนี่ย
อืม
แล้วบางทีก็ต้องไว้ลำด้วย
อืมที่นี่ลำมีการซื้อขายไหม
มีครับมี อยู่ ตอนนี้ที่ตัดอยู่ก็มีอยู่ตรงบ้านด่านชัย
อ่า
ที่เขามารับตัดประจำผมจะให้เขามาตัดประมาณสักพฤศจิกา
ตัดลำนี้นะ
อ่าแต่งลำ
ต้นละกี่บาทถ้าเราขายลำให้เขา
เจ้า เจ้าของสวนได้ท่อนละสองบาท
ท่อนละสองบาทเขาตัดยาวขนาดไหนครับ
อ่า สามเมตรครับ
อ่าลองดูหน่อยท่อนสามบาทไอ้สองบาทเหรอ
สองบาทครับ
ยาวขนาดไหนลำขนาดไหน
ลำขนาดนี้ครับท่อนละสองบาท
อ๋อแล้วเขารู้ไหมเรือต้องบอกให้เขาว่าอันนี้นะ
เขาเขารู้ครับเขาแต่งมาหลายปีแล้ว
อ๋อ คือเราไม่ต้องมาผูกเชือกเราไม่ต้องมาแต้มสี
ไม่ต้องเลยครับ
อ่าโอเคโอเครับตัดให้พูดง่าย
เขาก็รับตัด
แล้วต่อไร่โดยประมาณถึงสองสามพันบาทไหมเจ้าของได้
ได้ครับได้ค่าปุ๋ยคืน
อ่าก็ประมาณสองสามพัน
อ่า
นะที่เราได้ลำนะ
เรา ใช้ไม่ต้องลงทุนค่าปุ๋ย
ไม่ต้องออกแรงเลย
อ่า
แล้วคนนั้นเขาก็ไปขายต่ออะไรก็เรื่องของเขา อ๋อโอเค อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับอ้าวเฉพาะเลี้ยงหวานใครอยากพูดคุยใครอยากมีคอมเมนต์ยังไงขอเบอร์หน่อย
ศูนย์แปดเก้า สี่แปดหนึ่ง หกหกศูนย์ห้า เบอร์นี้ add ไลน์มาได้นะครับ
อ้าวขอบพระคุณนะครับ ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ